รดิตพี่หน่อยดิ วันนี้จะพาเฟิร์นไปซื้อของสักหน่อย เผื่อจะได้ชุดนอนสวยๆเนี่ยกลับมาบ้าง ส่วนพี่เนี่ยก็อยู่บ้านดูแลลูกไปนะ แล้วก็ดูแลดีๆล่ะ ถ้าลูกร้องเนี่ยก็ช่วยร้องเป็นเพื่อนลูกด้วย ไหนอะบัตรอยู่ไหนเหรอ เอ้า ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ นี่ไม่อยากให้เมียได้พักผ่อนบ้างเหรอ
เปล่า ปกติ
แล้วจะไปตอนนี้เลยเหรอ คือฉันยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอะ
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเนี่ยส่ง location ให้เธอก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันขอไปจัดการธุระส่วนตัวของฉันก่อน จริงๆ แล้วอ่ะ ฉันมีแผนนะ ฉันอยากให้เฟิร์นเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีกว่านี้ คบกับคนที่ดีกว่านี้ ฉันสัญญา ถ้าช่วยเธอเสร็จเนี่ย ฉันจะหายไปจากชีวิตเธอเลย เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ก็คิดไม่ถึงว่าแผนของฉันเนี่ยจะไม่สำเร็จ เฟิร์น นี่เธอมาแล้วใช่ไหม
ฉันอยู่นี่ เธอว่าชุดนี้เป็นไงบ้างอะสวยไหม
โห เธอดูดีมากเลยนะเนี่ย
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่ก็สู้หุ่นก่อนฉันไม่ได้อะ
เฟิร์น ฉันมีอะไรจะให้เธอด้วยแหละ นี่ ฉันสมัครฟิตเนสไว้ให้เธอ ถือว่าเป็นของขวัญรับขวัญหลานกันแล้วกันนะ
ขอบคุณนะตั๊ก ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดกับเธอยังไงดีอะ
เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ ให้ฉันเป็นคนพูดเองดีกว่า ฉันขอพูดตรงๆนะ ว่าเธอเนี่ยเป็นแม่ที่ดีที่สุดในโลกเลย แล้วเธอก็ยังเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยด้วย ผู้ชายคนไหนที่ได้เธอไปเนี่ย เขาต้องโชคดีมากแน่ๆเลย
แต่พี่บอสอะเขาก็แอบมีเธอนี่
อะไรนะ
ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะ ว่าเธออะไม่ใช่น้องสาวของพี่บอส
แล้วเธอรู้ได้ยังไงอะ
ก็พี่บอสอะเขาทำหน้าเลิ่กลั่กเวลาเจอเธอไง
เฟิร์น คือว่าฉันไม่รู้จริงๆนะว่าพี่บอสเนี่ยเขามีโลกสองใบ แต่พอฉันได้มาเห็นเธอกับลูกเนี่ย มันก็ทำให้ฉันไม่อยากจะเข้าไปรบกวนพวกเธออีก แต่ที่ฉันยังอยู่ตรงเนี้ยก็เพราะว่าเธอขอให้ฉันอยู่ เพื่อให้ฉันเนี่ยเป็นแม่บุญธรรมให้กับอาเธอร์ไง
นี่ตั๊ก เธอเป็นคนดีนะ ฉันก็เลยอยากให้เธอเป็นแม่บุญธรรมของอาเธอร์ แต่สำหรับพี่บอสแล้วอ่ะ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่เลิกกับเขาให้มันจบๆไปล่ะ
เรื่องนั้นน่ะฉันคิดไว้อยู่แล้วแหละฉันรู้ว่าฉันจะทำยังไงดีแล้วฉันก็คิดว่าชุดเนี้ยก็น่าจะช่วยฉันได้
นี่เธอมีแผนเหรอ
ใช่ และฉันก็อยากให้เธอช่วยฉันด้วย
ตอนนี้ทุกอย่างไม่เหมือนแผนที่ฉันวางไว้เลย และมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น
อาเธอร์น้อยของแม่รับขวัญแล้วนะลูกเดี๋ยวหนูขอพาลูกไปนอนก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมโต๊ะให้นะ
โอ้
หนูคุยอะไรกับบาทหลวงอะทำไมคุยนานจัง
อ๋อ หนูก็แค่ถามเขาว่าถ้าพ่อของเด็กคนนี้อ่ะนอนแม่บุญธรรมของเขาได้หรือเปล่า
แล้ว ท่านตอบว่าไง
เขาก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันจะบาปมากเลยนะ
บาปเหรอ อุ้ย พอดีพี่ไม่ได้เป็นคนดีเหมือนเฟิร์นนะ บาปแบบนี้ พี่ชอบ
บาปกรรมที่พี่ทำมันต้องถูกชดใช้
อ๋อเฟิร์นคือพี่กอดตั๊กแบบพี่น้องเขากอดกันน่ะพอดีตั๊กเขาจะกลับละ ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปคุยกับทนายเองก็แล้วกันแล้วก็เชิญพี่ออกจากบ้านหนูไปด้วย
<laughs> ถึงตอนจบแล้วเหรอ สงสัยไม่ต้องเฉลยความจริงให้เฟิร์นรู้แหละ ที่รัก เรามาบอกความจริงเฟิร์นกันดีกว่าว่าเราสองคนเป็น
ไม่อ่ะ หนูก็ไม่ต้องการพี่เหมือนกัน
ที่รัก เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะแล้วเราก็มีลูกด้วยกันแล้วอ่ะหนูจะ เลิกกับพี่ง่ายแบบนี้เหรอ
แต่ว่าหนู
เฟิร์น ที่พี่บอสเขาพูดเนี่ย มันก็ถูกหมดทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นอยู่อย่างเดียวอ่ะ คือสิ่งที่บาทหลวงพูด
พระเจ้าอนุญาตให้หย่าได้หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิด นี่พวกมึงสองคนรวมหัวกันหัว
พี่บอส พี่นี่โคตรโชคดีเลยนะ มีเมียที่โคตรดีเลยอ่ะ อีกนิดเดียวเธอก็จะกลายเป็นแม่พระแล้วเนี่ย แต่ดันมาโชคร้ายเรื่องเมียน้อยไปซะหน่อย หนูให้เวลาพี่แค่2 วันนะ เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ ไปกันเถอะเฟิร์น
เดี๋ยว พวกมึงสองคนจะไปไหน ที่นี่บ้านกูเว้ย มึงไล่เจ้าของบ้านออกจากบ้านเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
พี่บอส นี่พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ ถึงบ้านหลังนี้มันจะไม่ใช่ของหนูเนี่ย แต่พี่ก็เคยซื้อบ้านซื้อรถไว้อีกที่หนึ่งให้หนูไม่ใช่หรอ แล้วมันก็เป็นชื่อของหนูด้วย แล้วเราสองคนเนี่ยก็จะใช้เงินที่กดออกมาจากบัตรของพี่ไง ขอให้โชคดีนะพี่ ไปละ บ๊ายบาย ฉันได้รู้ว่าความรักไม่สามารถทนต่อคำโกหกและการได้ แต่ยังไงซะ ความรักก็เหมือนดั่งของขวัญจากพระเจ้า เพื่อตอบแทนความซื่อสัตย์และหัวใจที่ดี
ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย ถึงฉันจะอยู่ในสภาพแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาทำอะไรกับฉันก็ได้นะ
คุณครับ คือผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไอสารเลว ไอพวกชอบฉวยโอกาส ดูก็รู้นะเนี่ยว่าเป็นคนเจ้าชู้อะเอาจริงๆเลย
นี่คุณที่ผมทำอ่ะคือผมมีเหตุผลนะ
จะเหตุผลอะไรของคุณก็ช่างเถอะฉันไม่ได้สนใจ แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลากฉันไปจูบแบบนี้ด้วย แล้วมันก็เป็นจูบแรกของฉันนะ
งั้นเดี๋ยวผมชดใช้ให้ก็ได้นะ
ถึงฉันจะจนนะแต่ฉันก็มีศักดิ์ศรีนะเว้ย พูดอะไรแต่ว่าครั้งนี้ฉันถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยก็แล้วกัน ใจจริงฉันไม่ได้อยากได้มันเลยนะ แต่ถ้ามีรอบหน้าอีกเนี่ยเจอตีนฉันแน่
โอเค
กินอะไรดีวะเนี่ย
พี่บอส พี่บอส
นี่เฟิร์น เราก็เลิกไปแล้วนะ เลิกตามตอแยพี่สักทีเถอะนะ
เดี๋ยวนี้นี่สเปคพี่เปลี่ยนไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอ อ๋อ หรือว่าพี่อยากจะประชดหนูเพราะว่าพี่ลืมหนูไม่ได้อะ
พี่จะเป็นยังไงมันก็เรื่องของพี่ เราเลิกกันไปแล้วนะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ
พี่นี่เจ้าชู้เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ได้หนูแล้วคิดจะไม่รับผิดชอบอีกงั้นเหรอ
รับผิดชอบเหรอ ตอนที่เราคบกันพี่ยังเปย์หนูไม่มากพออีกเหรอ เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันนะเว้ย พี่จะอยู่กับผู้หญิงคนไหนก็ได้ แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้คือแฟนใหม่พี่เอง
แฟนพี่อย่างนั้นเหรอ ดูไปแล้วอ่ะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่สเปคพี่เลยสักนิด สเปคของพี่อ่ะต้องแบบหนูนี่ อกอึมซี่ หุ่นดี ดูไปแล้วอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีเลยสักข้อ
สเปคมันก็เปลี่ยนกันได้ปะพี่ไม่ได้ชอบแบบหนูแล้ว
งั้นพี่ก็เอาอะไรมายืนยันสิ ว่าผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าหนู แล้วหนูจะเลิกยุ่งกับพี่
ได้ งั้นรอแป๊บนึง พี่จะทำให้หนูรู้ว่าแฟนใหม่พี่สวยกว่าหนู10 เท่า100 เท่า คอยดู อ้าว อยู่ไหนวะ ถ้าเป็นใครยังไม่รู้เลยแล้วจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย ไม่น่าปากพ้อยเลยวะ อยู่ไหนวะ
โอ้ ซับเลยนะเนี่ย มีน้ำอยู่
คุณ ดีใจจังเลยที่เจอคุณอีกครั้ง
จะดีใจทำไม นี่คิดจะมาจูบฉันอีกรอบเหรอ แต่ว่ารอบเนี้ยเจอตีน
ไม่ใช่ คือใจเย็นก่อนคนสวย คือผมมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยครับ
อุ้ยเงียบว่ะ
มีของตอบแทนให้ด้วย ผมว่าคุณต้องชอบแน่ สนใจปะล่ะ
นี่ หน้าฉันมันดูเป็นคนที่ เห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยเหรอ
300,000พร้อมแพ็คเสริมดูแลความสวยงาม เลิกกวาดขยะและเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลย เอาปะ
แต่ว่าฉันเนี่ยก็ยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลไหนจะน้องฉันอีกอ่ะแล้วอีกอย่างพ่อกับแม่ฉันก็ป่วยด้วยโอ้โหชีวิตฉันมันน่าสงสารจริงๆเลย
400,000นะ
โอเค มาจำ 50% นะ จะให้สดหรือว่า โอนเนี่ย
ไอโฟนเลยเหรอ
ก็ใช่ไงพอดีว่าของมันต้องมีอะเนาะ งั้นสแกนดีกว่าอ่ะ
โอนไปแล้ว แล้วก็ขอไลน์ด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับ
รับทราบเลยค่ะเจ้านาย
ทีนี้เรียกเจ้านายโถ
สแกน